วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโช้ค SPN นะครับตัวสั้นนะครับ290 มิลนะครับติดตั้งกับเวฟ100ติดตั้งกับเวฟ125นะครับ เป็นตัวโหลดตัวสั้นนะฮะ ตัวนี้ ความสั้นก็ประมาณนี้นะครับน้องๆดูเอาเลยนะฮะ จากที่รีวิวเมื่อวานนะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวสั้นนะฮะ290 มิลนะครับ หรือ29 เซนนะฮะ ใส่ไปก็จะโหลดเตี้ยแป๊กแบบนี้เลยนะครับ
เปิดระบบสองใช่ไหมเสียงอย่างแตกเลย
ก็จะประมาณนี้นะครับ